ถึงแล้วนะครับ My Ozone นะครับ วันนี้ผมพามาพักที่ My Ozone เป็นวิลล่าส่วนตัว ครั้งนี้เรามาพักกัน 3 วัน 2 คืน กับกลุ่มเพื่อนทั้ง 4 คนนะครับ ด้านในเนี่ยเป็นวิลล่าแบบ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ และมีพูลวิลล่าส่วนตัว เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมดูด้านในว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ด้านในบ้านกันแล้วนะครับ พอเราเข้ามาเราก็จะเจอส่วนของ living room แล้วก็โต๊ะอาหาร ที่นี่เนี่ยตกแต่งสไตล์แบบเหมือนเราอยู่ที่ยุโรปนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านในกันว่าภายในเนี่ยมีห้องนอนในแต่ละห้องเนี่ยสไตล์เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นห้องนอนเล็ก มีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วย เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับที่อยู่ตรงข้ามกันก็มีห้องน้ำส่วนตัวเช่นกัน แต่ห้องนี้จะดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะเปิดประตูออกไปแล้วก็เจอสระว่ายน้ำได้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น kitchen มีมินิบาร์เล็กๆนะครับ ในส่วนของมินิบาร์ก็จะมีกาแฟเป็นแคปซูลให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีชา กาแฟเป็นแบบแพ็คก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กันว่าจะอยู่ตรงโซนไหนนะครับ อ๋อ จะอยู่อีกปีกหนึ่งเลย อันนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่ เดี๋ยวนี้ดีมากนะครับ มีทีวีให้ดูทุกห้องเลย จะได้ไม่เหงา เตียงนอนเป็นขนาด 6 ฟุต king size นะครับ ออกมาก็จะเป็นระเบียงเล็กๆที่เชื่อมกับสระว่ายน้ำแล้วก็มองเห็นวิลล่าด้านล่างอยู่นะครับ บริเวณที่เราอยู่นี้เป็นบริเวณล็อบบี้ของโรงแรม Movenpick เขาใหญ่นะครับ หลังจากที่เราได้อยู่บริเวณล็อบบี้แล้วนะครับ บริเวณด้านปีกขวาก็จะเป็นทางเดินออกไปเล็กๆ เพื่อจะไปสระว่ายน้ำส่วนกลางที่มีขนาดใหญ่นะครับ อาคารที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้ด้านบนจะเป็นฟิตเนสนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปด้านในเราก็จะพบกับสระว่ายน้ำ indoor ซึ่งเหมือน Roman bath เลยนะครับ ห้องอาหารของทางโรงแรมนะครับ ที่ห้องอาหารนี้เราสามารถที่จะทานข้าวบริเวณ outdoor ได้นะครับ ก็จะมองเห็นภูเขาแล้วก็วิวสนามกอล์ฟสวยๆ กับบรรยากาศเย็นๆ